สวัสดีครับ พี่น้องคำคำขึ้นครับ มาแปลกๆกันเลยพี่น้อง หลังจาก เดี๋ยวเผืองเนี่ยก็จะช่วงนี้ก็คือจะงดจักหน่อยครับ เพราะว่างานเขาพี่น้องงานเขา เลยไปเหตุงาน งานนี่จะเก่ามือที่มือจังสิเป็นรอบเบิ้งอีกครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เก็บตัวเปิ้นแล้วพี่น้อง ที่เผือง อยู่ประมาณสิบกว่าห้างเลยครับ อันนี้เลยมา มาตาเว้น น้องมาแต่งานตะเวนครับเลยแบบมา ถ้าตรงต้องทาเลยน้อง หาเลาะอยู่มันกิน พี่น้องว่าติมาอย่างมือเนี่ย มาเบิ่งกันครับว่าแม่นหยัง พี่น้องเคยเห็นบ่ครับดำๆสิ พี่น้องว่าเป็นหยังนี่ครับ ดำๆนี่ ดำๆนี่บ่เป็นของแปลกเลยพี่น้องเด้อ แนวกินครับ อยู่ใต้นี่มีแต่แนวกินหมดพี่น้อง เบิ่งกัน ว่าเขาจะเอาแบบไหนครับ อันนี้คือขิงว่าพี่น้อง แต่อยู่ในขิงว่ามีแนวกินครับ มาเบิ่งกันว่ามันหยังคือจังติกินได้แต่ว่า ส่วนมากที่ขิงว่าขี้ควายบ่ได้เป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นครับ แต่อันนี้ก็เดี๋ยวเพชรแนวกินครับ มาเบิ่งกันว่ามันอยู่ในนี้มันหยังพี่น้อง นี่อันนึงครับ สองอัน นี่อันนึงครับ อยู่ทางพุ่นกันหลายครับ ทางอีกทางนึงก็หลายครับ เดี๋ยวสองอันนี้ก่อนครับ มาเบิ่งพี่น้องว่าผมจะแบบไหนครับ ว่า ช่วงนี้มันกำลังลงครับ อันนี้บ่แม่นเลยพี่น้องนะ นี่มดแดงครับ <laughs> เดี๋ยวอยู่ในนี่เนื้อกินได้แท้หรอครับ รอบแม่บ้านก่อนแม่บ้านกำลังตักน้ำใส่ อ่างอยู่พุ่นนะ หลังนี่สาวเพิ่นเพิ่นว่างัวควายบ่กินน้ำพุ่นนะ เลยเขาตักใส่ อ่างครับมันมีมีอ่างอยู่อ่างงัวควายกินน้ำครับ เขาตักใส่อ่างเขาจังล้างให้เพิ่นพี่น้อง เอาแม่บ้านกำลังมาครับ เอามาเบิ่งไปเที่ยวพี่น้องมาเที่ยวเนี่ยครับ หาผาแหลบ่เห็นพี่น้อง เอาถุง นี่แหละครับมาใส่ โจมที่นี่เลยครับ พอดีมีเนื้อโจมพี่น้อง ช่วงนี้บ่ทันลงเลยครับยืนตื่น โอ้ยเพียมีแต่น่ากินพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ครับ เพียยำยำยำเพีย เป็นแนวเดียวเลย อุ้ยเบิ่งเนี่ย จิบปอปืดตัว อัศจรรย์ขนาดนั้นเลยครับ อืมแต่เสียบอย่างนั้นเห็นไหม มันจะค้ำจะบ่เหรอ น่ากินพี่น้องมันจะน่ากินครับเต็มอยู่ ทำไมทุกคนบนไปหาผัวยำเศร้าพี่น้อง นี่มากลางคืนครับ กลางคืนมันติลงมันติบ่ทันลงเลิก นี่สิละครับ คันมาเด็กนี่มันจะลงไปดินครับต้องมาตะเวน มาตะเวนนี่มันติ บ่ต้องลงเลยครับ มันติ กำลังลงนี่พอดี ไปไปไปมาเอาก้อนนี้เหมือนกันนี่พี่น้อง นี่ก้อนครับ สองกอง ก้อนครับ พวกเราอุ้ยเป็นกวาดจริงพี่น้องเอ้ยมีแต่เนื้อกินครับ มึงเนี่ยพวกเรา อุ้ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยปวดปืด จะน่ากินแล้วพี่น้องมีแต่น่ากินโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มาซะเนาะ
สองถ้วยก็พอตั่ว
ของเผยพอกินพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย ปฏิโทษแตงโมแตงกิ่ง อืม ตำใส่บักม่วงเลยเนาะข้ามันย่ำนั่นเนาะ นี่เป็นมันย่ำบักม่วงสุกพี่น้องเอ้ยตำใส่บ่ได้ครับ ไหวกุจีบ้างเนี่ยวะ พี่น้องเอากุจีแต่ไม่ไหมครับ แต่ก่อนเพิ่นพากันขัวเอาย่ำเศร้า มาขุดเอา สมมุตินี่บ่ได้ขุดยากพี่น้องเอ้ยจมได้จังซี่ล่ะครับ นี่พุ่น มื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาเล่นจีครับ ไปไปไป ไปเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยครับพุ่นได้เต็มถุงแล้วพี่น้อง
เอาไปล้าง
เต็มถุงอยู่เลยครับโอ้ยเป็นแต่น่ากิน ไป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 ล้างกันครับอันนี้
ล้างซะก่อน
นี่ก็ยังเขาเตรียมพร้อมเลยพี่น้อง เอาถังมาครับ ถังมาลาก ก่อนเขาจะต้องล่างพี่น้อง ขั้นเลยครับขั้นขี่ขั้นขี่
นี่ถุงบ่ได้ติ นี่ถุง
ต้องล่างดีๆครับ ให้เราลอดหนองเดี๋ยวพาไปล้างหนองพี่น้อง อืมบ่ออกแล้วมันคือล้างอยู่หนองอ่ะ เนี่ย มันคือล้างอยู่หนอง
มันถี่เด้ มันอันนั้นถี่
โอ้ยเพี้ยเพี้ยเพี้ย
ที่โพด
แต่แลที่เพื่อนพี่น้องเอ้ย
ตั้งหมู่รุ่นของเจ้าหมู่นั้นเนาะ หมู่หนึ่งน่ะ ตักขึ้นมาบัดนี้เทใส่ซาวเอา
ตั้งน้ำนี่ก่อนไป ไปตั้งน้ำนี่บาบาทก่อนครับ โอ้ยลาบมาตลอดนี่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้เป็นพืชอยู่ ล่างสามน้ำที่น้ำแล้วครับ เดี๋ยวไปใกล้ๆน้องพาไปล่างน้องพี่น้องล่างง่ายครับ ฮะ เที่ยวลงคูปะที่เนี่ย พี่น้องเอ้ยสองขวยครับ สองขวยกับซ้ำนี่ละ
อีกสองกล้วยก็พอขวดนั่น
อีกสองขวยพ่อขวยแล้วพี่น้อง ให้มีหยาแน่ไว้ยังครับ โอ้ยพวกนี้ครับ มีหยาแก้มแน่เสียพี่น้องมื่นเสาบ่เหลียวพ่อแม่ครับมันยอให้หมดเลยครับ เนี่ยมึงนี่พี่น้องเอ้ยสมัยตะกี้ได้ซ้ำนี่กับพ่อแห้งแล้วครับ อืมแต่เรื่องเดียว
ขัวเอาจนละ
หัวจนล่านี่มันโจมสองหัวพี่น้อง
<laughs> ขัวจนละ
พองคุจี้หมอมพองคุจี้ไหวครับ เป็นแนวกินของคนอีสานแซ่บๆทั้งนั้นครับ ไปไปไป ไปอีกไปอีกไปอีก เรื่อยๆครับ โอ้ยคนเองหลายครับพี่น้อง ปื๊ดโถ่
แง่ๆใช่ไหม
นี่มึงเนี่ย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  ปื๊ดปฏิโทษเต็มหมดเต็มกิ่งพี่น้องเอ้ยครับ เอาเอาเอา
เอามาโลด
เอา อืม ตัวแหงออกครับตัวแหงนี่ตัวแหงมันลากไปได้ครับ ตัวแหงหลายครับโอ้ยบุกเนี่ย ปื๊ดเนี่ยเดียว มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาจมจีกล้วยครับจีงัวเอากุจี
แต่ขี้งัวแหละ
เอามาตะเถาะ ตัวหอม หอมเพียหอมเพียหอมเพีย
เปิดน้ำนะอยากเก็บอ่ะ
นี่พี่น้องเอ้ยเป็นก้อนอยู่ครับ สองสามขวยนี่ก็เหลือกินแล้วพี่น้อง นี่ก็คือยังกินแบบอีสานอีสานครับ
เดี๋ยวแรงเร็วง่ายก็พอละ
เอามันก็เคี่ยงแต่หยาเต็มนี่ไหมเหรอ มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย ช่วงนี้มันคือยังตะเบ็ดนะพี่น้องนะมันบ่ทันลงเลยครับ มันเบิ่นหมุนดินถ้าหมุนดินมันจะได้ก้นเอาครับ เราต้องมาเฝ้า เอามันตะเบ็ดครับมันติดตัดลงดิน มันกำลังอยู่ทางเทิงอยู่พี่น้อง เด็กมาจะลงไปในดินครับ ถึงมันตอบมาจังนั้นมาขวยขุดเอา มันนี่เขาต้องมาเอาก้อนมาพี่น้องมึงเนี่ยอู้ตรงนี้ พูดละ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  เอ้ยอย่างแนวเนี่ย นี่ หากินแบบนี้แหละครับ ไม่ได้ซื้อเพิ่น กินง่ายๆพี่น้องอีสานมันเฮาครับ หัวกันดีๆแต่เรา เอาสอดสดเลยพี่น้อง ไม่ต้องจำครับไม่มีแนวจำ
บวงปลาแดก กินน้ำแบบ
เอาไปล่างมันได้ไหมนะครับได้หลายแล้ว ได้สองสามขวยแล้ว
อ๋อก็เจ็บมันหมดกันนะ
คิดมาก็ไปนะเอาคิดมัดพี่น้องเอ้ยครับ มามามาเล่นจีบตั้งเด็กครับ เล่นจีงัว ว่าเป็นพิษเป็นไผ่ครับ ว่ามี สิ่งเกี่ยวปน กินยังไงแต่ละพี่น้อง ว่าต้องเกินห่างเกินเกลือยากครับกินน้ำถมทาบันเฮา อีสานเฮา ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าเก่งที่ละครับว่ามีโรคมีภัย
กินตะกี้มันได้ขัวแต่ แต่ก้นเราออกมาหมดแล้วพุ่นแต่ออกมาหมดอะไป
ไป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 ล่ามันเนี่ยครับ โอ้ย ไปไปไป ยังไปลามกันครับพวกนี้
สาวออกเทออกสาวออกใส่
มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเป็นแนวกินครับ เดี๋ยวล่างท้องสลอก่อน เช่าของใส่เนี่ย แม่มึงเนี่ยพี่น้อง ฟองหญ้าฟองเฟี้ยงครับ
ไปล้างอีกแล้ว
หอดมือเสาบนเลยบ่เสียนมันยองให้หมดแล้วเนี่ย น้ำหน่อยครับบ่คือน้ำไหลน้ำไหลล้างง่ายกว่านี่พี่น้อง อืมเว้ย เก็บสนาสนาเลย
จมใส่ละ
พี่น้องเอ้ยครับ ครับนี่ก็พ่อโยนไปกินแล้วพี่น้อง มีแต่แนวเดียว กุจี้มุมกุจี้ไหวครับ ล่างจะมาครับ
แต่ตัวแข็งแข็งมันตะขวดมันดี
น้ำมันไหลจะขนครับ
เอาไปแช่ไปเก็บเอาคนก็ได้
นี่พี่น้อง มีแต่แนวเดียวครับกุจี มีกุจี อันนี้กุจีหมุมนะพี่น้องนะครับกุจีหมุมจะตัวใหญ่ครับ กุจีหมุมพี่น้อง ผู้เฒ่าโบราณมันว่ากุจีหมุมมาซะนะ อันนี้กุจีหวายพี่น้อง
ที่ไว้
กุจีหวายที่ท้องไล่ครับ
น้อย
ตัวน้อยตัวนี้มันครับ มันขมพร้อมขมเพี้ยพี่น้อง ที่เป็นแนวเดียวครับ นี่แหละมิตรหยานี่แหละพี่น้องครับ ตัวหอดมือเต่าเนี่ยบ่เหลียเม็ดครับมันยองเอาจนมูลปุ๋ยเลยพี่น้อง มือหน้าพี่ไปที่นี่ นี่คือสองขวยแรกครับ สองขวยแรกก็ได้หลายแล้วพี่น้องนี่โอ้โหพวกนี้ มีแต่แนวเดียวครับ เฮ้ยพวกนี้ ผู้เฒ่าโบราณสมัยตะกี้ เพิ่นตำครับเพิ่นขัวดีๆตอนนั้นเพิ่นตำ ตำใส่บักม่วงครับ ใส่บักม่วงหน่อย
แกงใส่อันนั้นมันเด้อ
แกงใส่
แกงใส่หน่อไม้เด้อ
แกงใส่หน่อไม้ป่ะพี่น้อง
แกงใส่หน่อไม้แกงใส่อีหลอกก็แซ่บเลย พอละอันนี้ละ
นี่แหละคือชีวิตของคนอีสานขนาดแท้ครับหาอยู่ให้กินไปครับ ขมืดเปิดตา เมื่อได้ว่างๆก็สิมาเบิ้ง เดี๋ยวมาลองมึง สิลามาลากกิเลสมึงจะมือยังพี่น้องครับ พอเฮียแตกเฮียแตกพี่น้องเอ้ยครับ เอา มือสองจะไปกินขวมกันครับ ว่ามันติมีหญ้าจังเม็ดบ่มือเราครับ ว่ามันติยอแต่จันแล้วครับมันติ ก็ยังบ่ตายแล้วมันติขั้นครับขั้นสมขั้นสมหญ้าครับ เอา มือเสารอเบิ่มกันนะพี่น้องนะครับ แล้วมันก็หมานแล้วครับน้องหมานครับก็ทุกเทียทุกแนวเลยครับ หาอยู่มากินครับ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพากินอย่างที่กินที่ละครับกินน้ำท่วมตาที่ละ บ่ ปลอดสารปลอดภัย บ่มีสิ่งเจือปนครับ คือยัง วิถีชีวิตของคนอีสานเฮา เอาขอบคุณคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องนะให้กำลังแรงใจมาโดยตลอดครับ ช่วงนี้ก็คือยังช่วงกำลัง ฝนทิมช่วงไม่โดนครับฝนทิมช่วงไม่โดนเหมือนกันนี่ กุจีมันติแก้ตัวพี่น้องแก้ตัวแล้วมันติมั่นครับ บ่คือฝนตกไหมถ้าฝนตกไหมเดี๋ยวกันได้พี่น้องเนาะบ่เป็นตะกินครับ เอาล่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องสำหรับขึ้นนี่ครับ มื้อสองพอกันไหมตอนขวดนะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับโอ้ยเหม็นขี้มือ